กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดย Lazada ลูกอมฮอล
เปียไม่ค่อยมั่นใจเลยอะเปียวันเนี้ยอายอะ
อะไรคะ อะไรตัวเฮียเป็นอะไร
อายอะไม่กล้าพบหน้าผู้คนน่ะ
อ่ะบอกน้องที่บอกที
คืองี้นะเมื่อกี้ตอนจะเดินเข้าโรงเตี๊ยมมา
เออ
อาแปะฝั่งตรงข้ามอะเดินมามองอะแล้วบอกโอ้โหแว่นตาลื้อนะเชยเชยมากเลยอะเชยอะโอ้โหไม่ก้ล้าใส่เลยอะ
โอ โอ้
โดนแปะด่าแว่นตาเชยอะโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะตัวเฮียถอดแว่นนี่น้องเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
้ย เป็นไงเจ๋งเลยไง
เชยกว่าเดิมอีกค่ะ
<laughs>
น้องว่าใส่กลับดีไหม
เปีย
ใส่กลับเลย
พี่ทำไมให้กำลังใจกันอย่างนี้อ่ะโดนด่าแว่นตาเฉยแล้วยังโดนว่าหน้าเฉยเหรอแล้วจะไปพบหน้าผู้คนได้ยังไงอ่ะไม่เอาแล้วไปไหนเดี๋ยวเดินหันหลังแล้วเดินหันหลังแล้ว
โอ้ น้องแซวเล่น โอ้ยน้องแซวเล่นน้องแซวเล่นมานี่มานี่มานี่พูดถึงเรื่องนี้น้องเข้าใจนะคะว่าคนที่ประสบปัญหาเรื่องแว่นตาเฉยๆคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เจอปัญหาแนวนี้ใส่แล้วดูเชยเนี่ยขยับเข้ามาค่ะโคตรมาเพะมานั่งที่ใกล้ๆมาพอนี่เลยเพราะว่านะคะปอเปี๊ยะจะพาไปพบกับกระบี่มือหนึ่งท่านนี้ค่ะที่เขาทำแว่นตามาจากไม้เนี่ยนะคะแล้วชิคเก๋ไก๋มากๆเลย
อืม เดี๋ยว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 แว่นตาไม้เนี่ยนะเปียะ
เนาะ
ใช้ไม้ทำแว่นตาเนี่ยมันจะทำได้กี่รูปแบบกี่ทรงกันนะเออแล้วฝากถามนิดนึงนะว่าลูกผู้ชายอย่างนี้นะผู้ชายหน้าเรียวๆอย่างนี้นะเหมือนศิลปินเกาหลีแบบนี้เนี่ยต้องทำแว่นตารูปไหนเออฝากถามด้วย
<laughs> อืมศิลปินหน้าเกาหลีเนาะโอ้
อืม
ก็ได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าเหลี่ยมนะคะหน้าเรียวหน้าวงรีรูปไข่อะไร
อืม
คุณหมอจัดได้ทุกทรงค่ะ
คุณหมอ เป็นหมอเหรอ
<laughs> อันนั้นงงง
งงดิ
งงอ่ะถ้าอยากรู้นะคะว่าแว่นตาไม้เนี่ยจะมาเกี่ยวกับคุณหมอยังไงกับกระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้ไปพบกับความเก๋ไก๋ของเขาเลยค่ะ
ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
สำหรับคนที่สายตาสั้นหรือสายตายาว สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาก็คือแว่นตาครับ แต่บางทีในโลกแฟชั่น แว่นตาก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนปกติเช่นกัน วันนี้กระบี่มือหนึ่งขอแนะนำแว่นตาที่กำลังอินเทรนด์แบบสุดๆ เพราะมันคือแว่นตาไม้ นี่คือความเก๋ไก๋ที่มาพร้อมวัสดุเรียบๆง่ายๆ แต่สามารถเข้าได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความทันสมัยของแฟชั่นเหล่านี้ ก็คือบุรุษท่านนี้แหละครับ Mor visawa วชิระมณีพันธ์ หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในนาม คุณหมอ Little Wood Sunglasses ต้องขอบอกเลยนะครับว่าหนุ่มคนนี้ไม่ได้มีอาชีพเป็นนายแพทย์ แต่หมอคือชื่อเล่นของเขาครับ และบ้านหลังน้อยที่ซอยนนทบุรี สี่สิบหก แห่งนี้ ก็คือแหล่งผลิตแว่นตาไม้ของนายหมอเขานั่นเองครับ
ที่ไปที่มาของ Little Wood ก็อันดับแรกผมทำงานในห้องห้องทำงานที่เล็กๆครับในบ้าน แล้วก็ทำงานไม้ ห้องเล็กๆ ผมก็ตั้งชื่อว่า Little ละกันง่ายๆ Little Wood เราทำงานไม้ครับ ก็กลายเป็น Little Wood ส่วนโลโก้ที่ได้มาใช่ไหมครับ ก็โลโก้มันจะเป็นรูปต้นไม้ครับ บางคนคิดว่าตัว C จริงๆ ไม่ใช่ครับ มันคือวงกลมที่ไม่เต็มวง เปรียบเหมือนชีวิตของของคนนะครับ เป็นวงกลมที่มันไม่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วครับ ก็คือเป็นต้นไม้ที่โตในความไม่สมบูรณ์แบบ
ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ผู้ซึ่งไม่ธรรมดาคนนี้แหละครับ คือผู้ผลิตแว่นตาไม้ในแบรนด์ Little Wood และที่บอกว่าไม่ธรรมดา ก็ดูการเก๊กท่าถ่ายรูปของเขาแต่ละรูปสิครับ แม่เชื่อแล้วครับว่ามีความครีเอทีฟมาตั้งแต่เด็กๆและถึงแม้จะเริ่มทำแว่นตาไม้ขายอย่างจริงจังได้เพียงแค่ปีครึ่ง แต่ลูกค้าของเขาก็เยอะมากครับ ทั่วทุกมุมของประเทศ เยอะขนาดไหน แอบกระซิบครับว่าเดือนหนึ่งนี่ก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย อันเลยแหละครับ ดูจากออเดอร์ของคุณหมอเขาสิครับ มาจากทุกที่เลย ไม่ว่าจะกรุงเทพ ชลบุรี เชียงใหม่ อยุธยา ระยอง แล้วไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับออเดอร์จากต่างประเทศอย่างอิตาลี ออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่งจากอเมริกา ก็ยังมีนะครับ แม่เป็นไงล่ะครับ เก๋าปะล่ะ และนี่แหละครับ ผลผลิตของที่นี่ ถ้าจะแบ่งตามวัสดุ ก็จะแบ่งออกได้เป็น สาม สไตล์หลักๆครับ อันแรกก็จะเป็นแว่นตาที่ขาทำจากไม้ แต่ตัวแว่นจะเป็นพลาสติก แบบที่สองก็จะเป็นแว่นตาที่ทำขึ้นจากวัสดุไม้ทั้งอัน และแบบสุดท้าย รุ่นแรกที่คุณหมอเขาผลิตเลยครับ นั่นก็คือรุ่นชาร์กที่ทำมาจากไม้สเก็ตบอร์ด พร้อมด้วยเลนส์กันแดดสีดำเคร่งขรึม มีสไตล์อย่างนี้แหละครับ แถมยังมีอีกแบบที่ผลิตมาจากไม้มะฮอกกานี ที่ให้ความรู้สึกแบบคลาสสิก แต่หรูมีสไตล์ ส่วนนี้ก็เท่ไม่เบาครับ แว่นตาสีขาวดำ ขาแว่นเป็นไม้แอช ตัวกรอบทำจากพลาสติก และรุ่นท็อปฮิต ที่สาวๆเห็นแล้วเป็นต้องขอลองสวมใส่ก็คือรุ่นนี้ครับ แม่น่ารักสมัยเมีย แถมยังทนทาน เพราะทำจากไม้มะฮอกกานี ทั้งโฉบเฉี่ยวและอ่อนช้อย สมแล้วล่ะครับ ที่สาวๆต่างหลงไหล และไม่ว่ารุ่นไหนๆ หลังจากทำเสร็จ คุณหมอก็จะมีการสลักชื่อเจ้าของไว้ ให้อวดกันแบบไม่ตกเทรนด์เลยทีเดียว
ก็เริ่มแรกก็ดูใน YouTube ก่อนครับ แล้วก็ดูในเว็บไซต์ของฝรั่งว่าเขามีขั้นตอนยังไงบ้าง ทุกอย่างในศึกษาในอินเทอร์เน็ตหมดเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปหาซื้อไม้มา เอาไม้อัดก่อน เริ่มต้นแบบถูกๆอะครับ กับเลื่อยฉลุ ตอนแรกก็จะมีเลื่อยฉลุหนึ่งอัน แล้วก็มีหัวกอหนึ่งอัน แค่นั้นเองครับ เริ่มต้นมีแค่อุปกรณ์แค่สองอย่างครับ ก็คือทำมือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทำออกมาใช้ได้ครับ แต่ว่ารูปลักษณ์เนี่ยยังยังไม่ได้
ก่อนที่คุณหมอจะโชว์ให้เราชม ขออธิบายสักนิดก่อนครับว่า ไม้สองชนิดที่นิยมมาทำแว่นตาไม้ ชนิดแรกก็คือไม้แอช ซึ่งเป็นไม้สีอ่อน ออกขาว มาพร้อมความเหนียว คงทน ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษ ส่วนไม้อีกชนิดคือไม้มะฮอกกานี มีสีน้ำตาลเข้ม คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ และวันนี้แว่นตาที่คุณหมอจะทำให้ดูนั้น เป็นแว่นตาที่ใช้ไม้มะฮอกกานีทั้งอันครับ เริ่มต้น คุณหมอก็นำไม้มาใส่เครื่องเลื่อยสายพาน ทำการเลื่อยไม้ให้ออกมาเป็นแผ่นบางๆ ราวๆหนึ่งเซนติเมตร หลังจากนั้นก็นำมาเข้าเครื่องตัดให้ได้รูปทรงแว่นตา แต่ใช่ว่าใช้เครื่องตัดแล้วจะง่ายนะครับ คุณหมอยังต้องคอยนั่งควบคุมกลไกไม่ห่าง คอยดู หยิบจับ ก็บอกแล้วว่างานละเอียด เผลอแป๊บเดียวก็เป็นรูปเป็นร่างออกมาแล้วครับ ตรวจสอบขนาดให้พอดีอีกครั้ง จากนั้นก็นำมาขัดถูเสี้ยน ลบรอยหยาบของไม้ หลังจากนั้นก็นำมาอัดเข้ากับเครื่องมืออัดโค้ง ที่มีลักษณะคล้ายๆครึ่งวงกลมแบบนี้แหละครับ เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงก็ถอดแว่นตาออกมา พร้อมกับใช้เครื่องกรอขัดขอบแว่นให้มีความโค้งมนได้สัดส่วนตามที่ต้องการครับ และขั้นตอนนี้แหละครับที่ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษเพราะคุณหมอเขาจะต้องขัดและค่อยๆเซาะให้ได้ร่องเลนส์ที่มีขนาดพอดีกับเลนส์ที่จะนำมาใส่ รวมถึงความโค้งมนของภายในและภายนอกก็ต้องเป๊ะ นั่นนั่นนั่น ดูมือของคุณหมอเขาสิครับต้องนิ่งต้องแน่วแน่ ขั้นตอนนี้สมาธิต้องดีและมีความชำนาญเฉพาะตัวไม่อย่างนั้นอาจเจาะลึกเข้าไปในเนื้อแว่นได้เลยนะครับเนี่ย แม่ไม่ง่ายเลยนะครับ พอผ่านขั้นตอนนี้มาได้เราก็มาทำการเคลือบ หลังจาก สิบห้า นาทีผ่านไป ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำขาแว่น ตัวแว่นและเลนส์มาประกอบเข้าด้วยกัน เพียงเท่านี้แว่นตาไม้ฝีมือพี่หมอก็สำเร็จออกมาแล้วล่ะครับ
เทคนิคก็คือมันอยู่ที่ความพอดีครับตอนที่เราขับแต่งงานด้วยมือ ก็ต้องใช้ความละเอียดและฝีมือนิดหนึ่งครับถ้าผิดพลาดก็ต้องทำใหม่ครับเพราะว่าอย่างไม้ครับมันไม่เหมือนงานปั้นงานปั้นก็ ถ้ามันหายไปเราสามารถเพิ่มเติมได้แต่งานไม้ถ้ามันหายไป เราไม่สามารถเพิ่มเติมได้ครับ เอ่อร่องเลนก็คือมันมันจะเป็นความ balance ครับลูกค้าบางคนก็เอาไปใส่เป็นเลนส์สายตาถ้าสมมุติว่ามันไม่ balance นะครับ เราใส่ไปเนี่ยมันก็จะเวียนหัวเกิดอาการเวียนหัวขึ้นมา
นี่นะครับบทสรุปของผู้ชายธรรมดาที่ไม่ธรรมดา แม้สิ่งรอบตัวจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เขาสามารถพาตัวเองมาอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบได้อย่างน่ายกย่อง อดีตไม่สำคัญเลยครับว่าคุณจะเป็นอย่างไร สิ่งที่คุณทำตอนนี้มันทั้งชัดและสำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ วิศวะ วชิระมณีพันธ์ คุณหมอ Little Wood Sunglasses
ไม่แค้นอะเปียะมันโมโหอ่ะทีมงานอ่ะทีมงานทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะก็ถ้ารู้นะแว่นตาเขาเก๋ไก๋แบบนี้ใช่ไหมออกแบบดีแบบนี้นะแล้วเป็นของฝีมือคนไทยแบบนี้อ่ะแล้วรู้ว่าเราอยากได้อ่ะทีมงานไปถ่ายทำไมไม่เอามาฝากเราอ่ะ
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมสัปดาห์หน้าจะได้ใส่แว่นตาใหม่ออกรายการเลยอ่ะแปดจะได้ไม่ดูถูกด้วยอ่ะ
โอ้ใจเย็นๆค่ะ
มันแค้นเปียะ
มาเป็นชุดเลยเช็ดก่อนเช็ดก่อนโอ้ใจเย็นๆค่ะตัวเฮียถ้าตัวเฮียอยากได้แว่นตาสุดชิคใช่ไหมตัวเฮียก็เอาหน้าตัวเฮียนะไปให้พี่หมอดู
เออ เออ เออ
เลือกสีสันเลือกเลือกลวดลายของแว่นตานะ
อืม
พอเลือกเสร็จนะไม่ถึงอาทิตย์ค่ะได้แว่นตาสุดชิคไปใส่ในใบหน้าชิคๆให้คุณผู้ชมในรายการชิคๆได้ดูและน้องก็จะจัดให้แบบชิคๆเช่นเดียวกันค่ะอ่ะ
แกจะบ้าเปียะแกเคยใส่แว่นเหรอฮะ หมายความรู้ว่าได้ของฟรีจะเอาเลยโอ้โธ่
ก็ก็พอพอน้องได้ปุ๊บนะน้องได้ปุ๊บน้องใส่เลยใส่ปุ๊บงี้เลยจริง
เออแต่สงสัยมานานแล้วเห็นพูดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไอ้คำว่าชิคชิคนี่มันแปลว่าอะไรอ่ะมันเหมือนที่ใส่ในไอติมมาลูกชิคลูกชิคอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ของกิน
เอาไม่ใช่เหรอ
มันเป็นศัพท์ค่ะเป็นศัพท์ที่เขาใช้ในกันเชิงแบบว่าแฟชั่นเพราะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะชิคเนี่ยแปลว่าเก๋ไก๋
อื ม อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะพูดกันอ๋อแต่งตัวชิคนะสไตล์นี่ชิคดีอย่างนี้ซึ่งคนเฉยๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้
อืม
get อะค่ะไม่ค่อยรู้จักหรอกก็มันจะมาแอบถามคนที่แฟชั่นกูรูอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
<laughs> ใช่
แปลว่าเท่ๆเก๋ๆอ๋ออ๋อ
ใช่ไม่รู้ตัวอีกว่าโดนหลอกนะ โดนหลอก
กระบี่มือหนึ่ง